สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ 1 คัน ViP เทียน่านะครับ มาแล้วครับ ปี 2013 นะครับ คันนี้ 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า มีม่านหลังแล้วก็มีแอร์หลังนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกุญแจ keyless นะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ชุดแต่งรอบคัน คันนี้สวยเดิมไม่เคยชนไม่เคยแต่งนะครับ ไมล์แท้ 220,000 กิโลเมตรนะครับ รถ 2 มือ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ 229,000 บาทนะครับ ผ่อน 3,900 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ เครดิตดี รอรับรถไปใช้งานนะครับ รถไม่เคยชนไม่เคยแต่งนะครับ สภาพเดิมโรงงานก็ว่าได้เลยนะครับ ใครที่สนใจเข้าใจนะครับ ภายในเรียกว่างามจัดสุดยอดเลยครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ดูแลมาดีนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแต่ง ไม่เคยแก๊สนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามีแอร์หลังนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย นิ่มเงียบขับสบายแน่นอนนะครับ เครื่อง 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไมล์แท้ 220,000 กิโลเมตรนะครับ push start นะครับ กุญแจ keyless พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามีแอร์หลัง ครบสมบูรณ์ระดับนี้ถูกใจสมาชิกหรือไม่ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกได้เลยนะครับ รถสวยทรงดีสภาพงามเน้นใช้งานดูแลง่าย อะไหล่ก็หาได้ทั่วไปนะครับสำหรับคนที่ชอบและเข้าใจนิสสันนะครับ ได้สภาพได้ราคานะครับ คันนี้ปี 2013 นะครับ ในราคา 229,000 นะครับสำหรับข้อมูลต่างๆสำหรับรุ่นนี้นะครับ 200 XL เนี่ยนะครับ 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ปี 2013 เป็นโฉม Minor Change นะครับ ก็หาข้อมูลตามแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับ ตามแฟนกลุ่มแฟนคลับเขาก็ได้นะครับสำหรับเรื่องรถการคัดรถคัดสภาพรถ ผมทำหน้าที่ให้ครับ คันนี้การันตีไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส ไม่เคยแต่งซิ่งอะไรทั้งนั้นนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ กุญแจรีโมทอยู่ครบ ระบบกุญแจประตู keyless นะครับ รถสวยสมบูรณ์ทรงนี้ถูกใจสมาชิกหรือไม่ก็พิจารณาตรวจสอบดูได้ครับ กับรถสวยๆสภาพงามๆมาชมมาเช็คมาดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยรถเดิมรถดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบทรงนี้ ViP เทียน่าครับ ViP เทียน่ามีแอร์หลังเย็นทั่วถึงสะดวกสบาย ถ้าใครเคยได้ขับหรือเคยได้นั่งนะครับ รับรองติดใจแน่นอนนะครับ ส่วนการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ ก็ตามกลุ่มตามแฟนเพจนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ หาอู่เฉพาะหาอู่เก่งๆ ท่านจะใช้งานได้อย่างสบายใจและมีความสุขนะครับ ทั้งสภาพทั้งราคาผมบอกเลยว่าคันนี้สุดคุ้ม ถึงจะมีรถไฟฟ้ามานะครับ ก็ศึกษาเพิ่มเติมกันครับ ใครชอบก็ไป ใครไหวก็ไป ใครไม่ไหวก็มามือ 2 ใครชอบมือ 2 ก็มาครับ ผมยังคัดและเลือกรถสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบที่ท่านมีนะครับ ผมทำหน้าที่คัดรวมถึงกล้าการันตีว่าไม่เคยชน การันตีการจัดส่งทั่วไทยนะครับ จัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถทุกกรณี รับประกันได้รถทุกกรณีนะครับ ดูผลงานในช่องนะครับ ผมเปิดมาแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่า 4-5 ปีนะครับ รับรองว่าคัดรถสวยเช็ครถดีมีคุณภาพมาฝากนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ทำอย่างไรดีครับ ติดตามเราไว้ครับ เราคัดรถสวยเช็ครถสวย การันตีให้ทุกคันนะครับ ดูผลงานได้เลยครับว่าผมคัดจริงหรือไม่นะครับ รับรองนะครับ สวยคันนี้งามสภาพแจ่มจริงๆนะครับ 229,000 บาทครับโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่นะครับปี 2013 นะครับสวยเดิมไม่เคยชนไม่เคยแก๊สไม่เคยซิ่งอะไรทั้งนั้นนะครับ